โอเคทุกคนวันนี้เราไป นั่งรถเล่นกันนะครับก็คือตอนนี้คลิปในช่องแม่งไม่มีจะลงแล้วนะผมพยายามหาเกมเล่นแบบเกมนู้นเกมนี้เล่นเนี่ยแม่งไม่หนุกสักเกมเลยก็แบบไปเล่น อะไรมาหลายๆอย่างกูก็เลยวันนี้ก็เลยจะแบบมา เล่น map เฮียนี่นะเพราะว่า ไม่รู้อะไรจะกูไป เอา ก็คือผมไปเล่นมาก่อนแล้วแหละเกมเนี้ย แต่ว่าผมไม่ได้อัดมาเพราะว่าตอนนั้น ไม่มีอารมณ์นะเหนื่อย แล้วช่วงนี้ก็คือคลิปไม่มีจะลงก็เลยมาเล่นเกมนี้กัน นี่คนอื่นเขาเล่นกันไปหมดแล้วผมไม่ต้องอธิบายอะไรหรอกใช่ไหมผมเห็นเขาเล่นกันไป10 กว่าคนแล้วยูทูบเบอร์แต่ละคนมันกูแต่สวนกระแสเกมดีๆมีกูไม่เล่นกูไปเล่นเกมเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ชาวบ้านเขาแม่งไปเล่น Dusty Trip เล่น Blox Fruits เล่น King Peach เล่นเหี้ยอะไรกูมานั่งเล่นเกมโดดไปโดดมาเอาละมาวันนี้กูจะเกาะกระแสบ้างสักวันมันติดยังไงวะอ๋อนี่ ไอ้เหี้ยเซิร์ฟมันหน่วงๆเลยผมคิดไปเองว่าไอ้สัตว์ ping แม่ง300เลยเย็ดเคกูอยู่ไหนครับเนี่ย เฮ้ยมึงโอ้โหรถเป็นเหี้ยเพื่อนมึงประกอบให้กูหน่อยละกันนี่กูแบบ ไม่ไหววะ Press I for backpack อ๋อ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้มี กระเป๋าด้วยอ่ะ ดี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  มึงไปเอามาจากไหนน่ะ อะ นี่บ้านกูมีอาวุธสงครามด้วยเหรอวะ กูจะมีไดนาไมต์ไว้ในบ้านทำเหี้ยอะไรเนี่ย เพื่อน นี่ โอเค ทำเหี้ยแล้วมึงนะ อ่ะนี่กล้วยนะเราต้องมีเสบียง ในเกมนี้ด้วย ไม่งั้นเราจะหิวตายกันก่อน ไป ยัง ไอ้เช่นี่มึงสมาธิสั้นเหรอ อะไรวะเนี่ย หนังสือเหรอ ไม่ใช่หนังสือโป๊นะ <laughs> เราจะไปกันเลยไปเพื่อน คาปิบาร่าไปไหนวะคาปิบาร่ามันนี่โล โหไม่ยาวหนังสือโป๊ไปด้วยไอ้เหี้ยโอเคเลยเพื่อน เอาละ เราต้องดึงเบรกมือลงนะครับแล้วก็กด R เพื่อสตาร์ทรถ เป็นเหี้ยอะไรรถสตาร์ทไม่ติดวะ ชิบหายละ ไอ้แม่มึงทำน้ำมันเครื่องหกไอ้สัส ไอ้เฮียกูสตาร์ทรถไม่ติดไอ้เด็กเฮียแม่งทำน้ำมันเครื่องกูหกกูจะประกอบรถไปทำไมวะ โอ้ พังไอ้เฮียพัง รีเกม ไอ้คุย
Country roads, take me home.
กูปวดกระบาลสัตว์ ไอ้เฮียรถกูยังไม่ทันได้ขับเลยไอ้สัตว์น้ำมันเครื่องแม่งหกไปแล้วเฮ้ยกูไปด้วยเดี๋ยวเพื่อน ไปกันเถอะเพื่อนเรา เปลี่ยนทีมงานละรอบนี้
Bye, have a great time.
เฮ้ยลืมเพื่อน มึงลืมเพื่อนอ่ะ อ้าว ไปกัน3 คนก็ได้ไอ้เฮียนั่นก็เดี๋ยวมันก็เดินตามมาเองอะ เออ ขับหลบอย่างช่ำเลยถนนดีๆมีไม่ขับไอ้เฮียนี่ อ้าว เพื่อน เพื่อน หายไปคนหนึ่งอ่ะมีคนตายเหลือกัน2 คนเฮ้ ทีมงานคุณภาพกู อ้าว
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับ
ทำอะไรครับ
เกนชินครับ
มานั่งรถเล่นกับกูไหมครับ
ที่ไหนครับ
Roblox ครับผม
นี่กับน้องอยู่อะครับ
จบสิ้นทีมงานคุณภาพกู แม่งไม่เหลือสักคนไหนตัดกูไปคนเดียวก็ได้ไอ้เหี้ย
5 minutes later.
โอเค เฮ้ยปืน อย่าขยับนี่คือการปล้น นี่ไงล่ะ ไงล่ะฮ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 ะนี่ถังโอ้ยโอ้ โอ้ โอ้เขียวเลยกูเอาตัวผมเขียวไว้แล้วทุกคน เห็นปะ โอเคไปเราไปกันต่อครับไปเข้าสู่5 กิโลเมตรแน่นอนณจุดนี้ เฮ้ยนั่นร้านขายของร้านขายของ สวัสดีครับผมมาซื้อของ คุณขายเอ้ยขายของได้ด้วยเหรอ ผมขอเสนอขาย ดาบคาตานะเล่มนี้ เป็นดาบจากตระกูล โลโลโนอาโซโล อ่ะ ขายคุณให้ราคา16 เซนโอเค ดีล ดีลไหมทำไมผมไม่ได้ตังค์วะใช่ปะตังค์ผมไม่ขึ้นตอนแรกผมมี15แล้วทำไมผมไม่ได้ตังค์อะ ลุงเกียนกู โดนเกียนนี่กูโดนเกียนกูโดนเกียน
ฮัลโหลไอ้ควายกูโกงมึงเลยไอ้ควายกูโกงมึงเลยไอ้ควาย <laughs> กูโกงมึงเลยไอ้ควาย
กูโดนเกียนจริงปะวะ ไหนลองอีกรอบ อันเนี้ยลองดิ เนี่ยลุงไม่ขายเว้ย มันขายไม่ได้อะ อ๋อไอ้เชี่ยมันมีคันโยกอยู่ตรงนี้ ขอโทษลุงผมนึกว่าลุงเกรียนผม อ๋อนี่เขาให้ตังค์มาลุงไม่เกรียนลุงไม่เกรียน ลุงไม่เกรียนบวกหนึ่ง ลุงไม่เกรียนครับบวกหนึ่งขอบคุณมากลุง ไม่มีอีกร้านเหรอ จริงปะเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะลุงผม อยากซื้อเนี่ย450ผมไม่ซื้ออะไรเฮียแพงชิบหายขายของโคตรหน้าเลือด ใครจะซื้อก็ซื้อกูไม่ซื้อ-1แพง คืออะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โจรโจร โจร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 โอ้มันยิงรถกูไม่หยุดเลยโอ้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 ยอย่ายิงรถกูเดี๋ยวรถกูพังรถกูพังปืนมาโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า ตายไป เอา หายเลยโอ้คือรถพัง รถพังก็เลยจะมาดักปล้นกูว่างั้นแหละแหม โบกรถดีๆก็ได้ไหมไอ้เหี้ยจำเป็นต้องยิงกูไหมเนี่ย นอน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  น เอ้ย เอ้าตกไอ้เหี้ยตกรถตกเวรกรรม เอาละมึง ทำยังไงดีล่ะทีนี้ ไปไม่ได้แล้วอ่ะ เอาบันไลแล้วไอ้เหี้ยรถติด อะไรว่ากูบอก5 กิโลก็มาจบที่5 กิโลเลย โอเคทุกคน จบไปแล้วนะครับสำหรับ Roblox Map The Dusty Trip แม่งมาได้แค่5 กิโลจริงๆเพราะว่ารถผมตกลงมาตรงนี้แล้วไปต่อไม่ได้นะเดี๋ยวว่างๆผมจะพาคนมาเล่นอีกแล้วกันจะได้มีกันหลายๆคนจะได้มีความสนุกสนานมากกว่านี้นะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเพราะว่ารถผมมันติดไม่ไหวแล้วอะ ไว้เจอกันครับ